สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ เป็น EP ที่ 3 นะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ให้ราคาดีแน่นอนนะครับ ถ้าว่าท่านใดมีนะครับ ถ้าว่าท่านใดมีนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ ที่ผมจะซื้อนะครับ ขายให้ผมเพียงแค่1เหรียญสามารถได้รถ1คันมาขี่สบายๆเลยนะครับ ก็ถ้าว่าท่านใดมีนะครับ ผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือช่องทางการติดต่อของกระผมนะครับ เป็น ID Line นะครับ แล้วก็ QR Code นะครับ ท่านจะแอดพิมพ์มาทาง ID Line ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code เลยก็ได้นะครับ เหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้ เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ซึ่งเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2546 นะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท ปีพ.ศ. 2546 แบบปกติ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญชนิดราคา 5 บาท ปีพ.ศ. 2546 นะครับ ดังภาพนะครับ ถ้าว่าท่านใดมี แล้วจะไปเสนอขายให้กับนักสะสมท่านอื่นนั้น รับรองได้ขายแน่นอนนะครับ ราคาจะเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเหรียญปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่ 2 ในเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปกติ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญยอดนิยม แต่ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะรับซื้อแบบไหนชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2546 นะครับ แต่ว่าต้องเป็นแบบปั๊มซ้อนนะครับ ปั๊มซ้อนแบบไหนก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบปั๊มซ้อนนะครับ สังเกตไม่ยากนะครับ จะซ้อนเพียงแค่ด้านหลังของเหรียญก็ได้นะครับ หรือว่าจะปั๊มซ้อนทางด้านหน้าของเหรียญด้วยก็ได้นะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านได้มี ก็ส่งภาพมาประเมินนะครับ ราคานั้นคุยกันตัวต่อตัวอีกทีนะครับ เมื่อได้แอดไลน์ผมมาแล้วนะครับ ราคานั้นขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ผมจะไม่ชี้ชัดว่าจะให้ราคาเท่านู้นเท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าสภาพเก่าก็จะอีกราคาหนึ่ง ถ้าสภาพสวยก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าว่าท่านมีแล้วส่งภาพมาประเมินนะครับ หากว่าคุยกันแล้ว ผมสู้ราคาไหวผมก็จะซื้อไว้นะครับ แต่ถ้าหากว่า มีที่อื่นที่ขายได้แพงกว่าผม ท่านจะขายที่อื่น ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าหากว่า อยากจะแบ่งปันให้กับผมนั้น ผมยินดีรับซื้อนะครับ คลิปไหนที่ผมประกาศรับซื้อผมรับซื้อจริงนะครับ ขอแค่มีตรงอย่างที่ผม ได้บอกไปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2546 แต่เป็นแบบปั๊มซ้อนนะครับ แบบปกติผมยังไม่รับซื้อนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า ถ้าว่าท่านมีเหรียญที่มีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นเหรียญที่มีราคา มีลักษณะแปลก หรือว่าธนบัตร นะครับ ที่มีลักษณะแปลก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดังคลิปนั้นที่ผมต้องการ ก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาประเมินราคาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับ ถ้าว่าผมชอบผมอาจจะซื้อไว้ได้นะครับ แอดไลน์มานะครับ ผมจะรอนะครับ ถ้าว่าท่านใดมีนะครับ แน่นอนครับ ถ้า ท่านมีแล้วผมซื้อนะครับ เพียงแค่1เหรียญนะครับ ท่านก็ได้ รถ ขี่1คันนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ รถสมัยนี้นะครับ ยิ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ดาวเพียงแค่99 บาท หรือว่า199ก็สามารถ นำออกมาขี่ได้แล้วนะครับ